นี่เราเลี้ยวเข้ามาอีกสิบสองกิโลถึงละลุ
ขับต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
อ่าละลุครับต้องรถชาวบ้านเข้าไปนะฮะ
อีกหนึ่งร้อยเมตรเลี้ยวขวา
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะลองขับรถส่วนตัวเข้าไปดูว่าเป็นยังไงนะฮะ
เลี้ยวขวา
เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าเป็นยังไง
เนี่ยเดี๋ยวขวาเนี่ยครับ
ใช่ นี่นะฮะก่อนจะเข้าไปเขาจะมีป้ายบอกว่า ประกาศห้ามรถส่วนบุคคลเข้าไปนะฝ่าฝืนปรับห้าร้อยนะ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านด้วย
อ่า ใช่ เดี๋ยวก็จะเดินเข้าไปดูข้างในนะฮะ เดี๋ยวผมเดินเข้าไป แล้วกันนะฮะ ไม่น่าไกลหรอก ถ้าไกลก็เดินกลับนะฮะ โหนี่แบบ ลมเย็นด้วย ตกใจเลย วัดคลองยางนะฮะ เดี๋ยวลองเดินเข้าไปสักหน่อยแล้วกันว่าเป็นยังไง ข้างหน้าผมนี่ก็จะเป็นเส้นทางเข้าไปดู ละลุนะฮะ ก็ไกลอยู่แต่ ห้ามนำรถส่วนตัวเข้าไปนะฮะ ผมว่าข้างหน้าน่าจะใช่นะ จุดนั้นน่ะ ผมก็เข้าใจนะครับถ้าเกิด ปล่อยให้รถเอ่อรถคนอื่นเข้ามาเงี้ย ถนนอาจจะพังได้นะฮะ เพราะว่าพื้นที่ซ้ายขวาคือเป็นพื้นที่ทำนาของชาวบ้านนะฮะ รถอาจจะเยอะแล้วก็ ชาวบ้านนะครับ ก็จะได้มีรายได้ด้วยนะฮะ สำหรับ ถ้าผมเข้ามาแล้วผมมองด้วยสายตาแล้วไม่เห็นเนี่ย ผมออกเลยนะเมื่อกี้ แล้วค่อยอินเสิร์ตภาพที่หลังเอานะฮะ ไกลอยู่นะ เดี๋ยวลองเดินอีกสักหน่อยฮะถ้าเกิดไกลมากก็ อาจจะ ไม่เข้าไปละ ใช่ป่ะไม่รู้ ผมจะเข้าตรงนี้แล้วกัน คิดว่าใช่แหละ ผมว่าใช่แหละ นะครับ โทษนะครับ
ว่าไงคะ
แล้วรู้คือตรงนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ที่เหลืออยู่แค่นั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ๋อ
คุณจะไปเที่ยว
อ่าฮะ เมื่อกี้ผมเดินไปดูมาเห็นแค่นั้นน่ะ หรือว่าต้องเข้าไปอีกครับ
มันต้องเข้าไปอีกละลุเนี่ยมัน มันกว้างประมาณนึงค่ะ ประมาณสามสามสิบสี่สิบไร่
อ่าฮะ
อ่า
อ๋อ
ละลุจะเป็นอยู่อ่าดิกซี่ ดุกดิก เดี๋ยวโดน เงียบเงียบคุยกันก่อน เงียบไม่ต้องคุยช่วย อืม มันจะมีมันจะมีฝั่งขวามือแล้วก็ฝั่งซ้ายมือสองฝั่ง
ครับ
อ่า อ้าว แหม คุยไม่ได้เลย ฝั่งฝั่งนี้คือฝั่งที่ คนชอบ คนมักจะไปถ่ายรูปทำนู่นทำนี่
อืม ครับ
แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือ สวยความสวยแตกต่างกัน
อ่าฮะ
ค่ะ ความสวยแตกต่างกันแล้วแต่มุมมองของแต่ละคน ทีนี้ฝั่งนี้จะเป็นคนที่คิดว่ามันเป็นไฮไลท์
ครับ
อืม คนก็จะมาเที่ยวฝั่งนี้เยอะกว่า แต่ว่าคุณก็คุณไปถึงลงตรงทางช่วงทางเดินยัง ทางเดินลงไปยัง
ไม่แน่ใจเมื่อกี้ผมเดินไป
เอ่อเดินไปถึงไหนแล้วคะ
ยังไม่เดินลงไปครับผมยืนอยู่ข้างบน
อ๋อ
ครับ
เที่ยวละลุต้อง เดินลงไปข้างล่างถ้าคุณมองจากมุมมองข้างบน
ครับ
คุณจะเห็นแค่บางส่วน
อือฮึ
ค่ะ แล้วถ้าจะถ่ายรูป ถ่าย คือ คือก็เหมือนที่ป้าบอกอะเนาะ
ครับ
มันมุมมองของแต่ละอย่างมันก็ต่างกัน คือถ่ายข้างบนมันก็จะสวยอีกแบบนึง ลงไปถ่ายข้างล่างก็จะสวยอีกแบบนึง
อืม
ค่ะ แต่ว่าร้อนมาก ถ้าจะ
ใช่ฮะ
ถ้าจะถ่ายรูปหรือทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แนะนำให้เป็นช่วงสักประมาณห้าโมงเย็นดีกว่า อากาศก็ยัง
ครับ
พอแบบว่าความร้อนก็ลดลงมานิดหน่อย
ฮะ
<laughs> คุณเดินไปถึงแล้ว แต่ว่า
ยังไปไม่สุด
ยังไปไม่สุด
อีกนิดนึง
อีกนิดนึง
แล้วก็จะเห็นป้ายที่เขาบอกว่าเป็นละลุแล้วก็ซ้ายขวาที่ป้าบอก
ค่ะ ถ้า ถ้าซ้ายขวาหมายถึงว่า
อ๋อ ฝั่ง
ถ้าฝั่ง ฝั่งซ้ายคือจะอยู่ฝั่งนี้ ตอนคุณเดินไป
ครับ
คุณจะข้ามอีก อีก
อยู่ฝั่งถนนอ่าฮะ
พาร์ทหนึ่งอ่าค่ะ ข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะเป็นละลุเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ อย่างที่ป้าบอกความสวยแตกต่างอยู่ที่มุมมอง ผมเป็นหลานยายบัวครับ อืม หรือว่าผมเป็น เอ่อ ผมเป็นเพื่อนกับลูกยายบัว
ครับ
อืม เขา เขาบอกให้ผมเข้ามาเที่ยวได้ คืออย่างนั้นเลย เพราะว่าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเกิดปัญหา
อ๋อ
เดี๋ยวเกิดปัญหาคือเขา
เขาห้ามคนนอกเข้าใช่ไหม
ไม่ใช่ห้ามคนนอกเข้าค่ะ คือเขาไม่ว่าคุณจะเดิน คุณจะเอารถไปเอง หรือว่าคุณจะนั่งรถอีแต๊ก
ครับ
คุณต้อง คุณต้องเสียสองร้อยอยู่แล้ว
อืมครับ
ค่ะ ทีนี้ เอ่อ ถ้าคุณบอกว่า เออ คุณเป็นหลานบ้านนั้น คุณจะได้ไม่ต้องเสียเงิน
ครับ
เออ แต่ป้าที่ป้าแนะนำเลย คุณจะได้หลายอย่างมาก ถ้าคุณมาเที่ยวตอนช่วงสักห้าโมงเย็น คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะถ่ายภาพไม่สวยนะคะเพราะว่าแดดแรงมาก
ครับ
เนี่ย
ใช่ใช่ฮะ
เมื่อคืนนี้ถึง เอ่อ เมื่อวานนี้ถึงทุ่ม
ยังไม่มืดเลย
ทุ่มกว่าๆ ยังแบบโอ๊ย ฉันต้องตาใสอีกนานไหมเนี่ย <laughs> ร้อนมาก
ฮะ
ร้อนมาก แดดแรงมาก
เมื่อตะกี้นะฮะผมไปสนทนากับป้าในพื้นที่มานะฮะ ก็เลยกลับมาเดินให้สุดใหม่ ตอนแรกผมอยู่ฝั่งนี้ เนี่ย จะสุดแล้ว สรุปเดินมาอีกหน่อยนึงฮะ ถึงแล้วรู้ของจริงฮะ โห เกือบพลาดซะแล้ว อีกนิดเดียวจริงๆนะฮะถึง นี่ก็เป็นบรรยากาศนะฮะ บรรยากาศด้านในแล้วรู้ เหมือนก็จะเป็นทางน้ำไหลเลยเนี่ย เป็นแบบธรรมชาติมาก นกสีสวยนะฮะ แปลกๆ อุณหภูมิตอนนี้แบบโคตรร้อนเลยบอกก่อน ป้าบอกว่ามีสองฝั่งนะครับ ฝั่งที่ผมลงมานี่คือด้านซ้ายนะฮะ ก็จะมีรอยรถมอไซค์อ๋อมีด้านในด้วยนะครับ มีสองฝั่งครับผมก็จะไปอีกฝั่งหนึ่งนะเนี่ย ตอนนี้โทรศัพท์ร้อนจี๋เลยฮะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรอะ แดดมันร้อนมาก นี่น่าจะเป็นจุดที่เขาถ่ายรูปกันนะฮะมองไม่เห็นหน้าจอเลยมืดตึ๊บเลยอะ มันแบบแสงมันแดดมันแรงมาก ไม่รู้ว่าภาพเป็นยังไงนะครับตอนนี้ ไม่เห็นหน้าจอเลย มืดตึ๊บ ด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น พื้นที่ทำนาของชาวบ้านนะฮะ ด้านหน้าก็จะมีเหมือนกันนะฮะ ผมไม่เดินไปนะ ผมแค่สุดแค่ป้ายพอนะฮะ ไม่ไหวแล้ว ร้อนนะ ด้านนี้นะครับ เป็นฝั่ง ด้านซ้ายมือนะฮะ ละลุด้านซ้ายมือ ที่ไม่มีป้ายแปะบอกนะครับ ว่าคือละลุนะฮะด้านซ้าย แต่คนส่วนใหญ่นิยมไปกันนะฮะ ไปด้านขวานะครับ ก่อนหน้าคลิปเมื่อกี้นะฮะ ที่ผมไปถ่ายเมื่อกี้นะฮะ อย่างที่ได้เห็นข้างต้นใบไปด้านขวา อันนี้คือด้านซ้ายนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เดินกลับละ กลับไปหารถนะฮะ ที่จอดไว้ปากทางเข้าตรงคอสะพานนะฮะ ประมาณสองกิโลได้มั้งถ้าจำไม่ผิด เพราะเดินมาไกลพอสมควรนะ ประมาณสองกิโลได้แหละ โอเค ก็ประมาณนี้ฮะสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอใหม่คลิปหน้านะฮะ ว่าผมจะพาไป ตะลอนไปกันที่ไหนต่อ ไปครับ บ๊ายบายครับ